ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Black Clover Mobile ในคลิปนี้เราก็มาอยู่ในคลิปสิ่งที่คนส่วนใหญ่รวมถึงผมนะครับผมไม่ชอบในเกม Black Clover Mobile Server ไทยนะ ก็เกม Black Clover Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยก็ได้เปิดมาจนถึงซีซั่นที่ 7 เป็นที่เรียบร้อย ข้อดีของเกมเนี่ยก็มีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีเนี่ยอยู่ได้สบายๆนี่ก็จะเป็น ID รองของผมนะครับก็เป็นสายฟรีนะ แต่ก็มีอัสตา5ดาวการ์ด4ดาวอาเจมิเลโอน่า5ดาว และก็การ์ด1ดาว และก็ตัวละคร meta มากมายนะครับผมที่ ID สายฟรีของผมเนี่ยสามารถหามาได้โดยที่ไม่เติมสักบาทเลย ส่วนใครกำลังหาร้านเติมเกม Solo Living แล้วก็ Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund 100%มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา 4 ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ @elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งต่อให้ผมจะไม่เติมเกมนี้สักบาทเนี่ย ผมก็สามารถจบคอนเทนต์ end game ของเกมนี้ได้หมดเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นหอคอย100ชั้น หรือว่าหอคอย 5 ชั้น ที่ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีซีซั่นไหนนะครับ แต่ว่า ID ผมเนี่ยสามารถจบได้แบบสบายๆ รวมถึงอีเวนต์อันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ นั่นก็คือโหมดบุกตะลุยนะ ที่เราต้องทำการไต่ครบ 10 wave แล้วก็แต้มสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 13,000 ID ของผมเนี่ยก็สามารถเก็บได้แบบสบายๆเลย และเหตุผลที่สำคัญที่ทำให้สายฟรีของผมเนี่ยอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้โดยที่ไม่เสียเงินสักบาท และก็สามารถสุ่มตัวละครได้มากมายเนี่ยก็เพราะว่าต่อ patch ต่อซีซั่นเนี่ยทางเกมได้แจกเพชรนะครับผมอย่างต่ำๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 เพชรนะและก็ตั๋วอีกมากมายด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีของเกม Black Clover Mobile ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะแต่ถึงแม้ว่าเกมมันจะมีข้อดีมากมายไงนะครับมันก็ต้องมีข้อเสียที่ผู้เล่นเนี่ยไม่ชอบกัน เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาไปดูข้อเสียหรือว่าสิ่งที่คนไม่ชอบในเกม Black Clover Mobile Server ไทยกันนั่นเองนะครับก็จะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบแล้วก็ผมไม่ชอบด้วยนั่นเองนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่อย่างแรกกันเลยครับสำหรับในเรื่องแรกที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่องบั๊กหลังจากการอัปเดต patch ใหม่นั่นเองนะก็ตั้งแต่อัปเดต patch ซีซั่นที่ 7 เข้ามาเนี่ยก็มีผู้เล่นหลายๆ คนเจอบั๊กมากมาย ซึ่งในซีซั่นที่ 7 นี้เนี่ยผมก็ได้เจอบั๊กด้วยเหมือนกันนะบั๊กที่ผมเจอก็จะเป็นบั๊กในการเล่นเนื้อเรื่องแล้วค้างแล้วก็ไม่สามารถทำการเล่นเนื้อเรื่องต่อไปได้ แต่ว่าในวันนี้ทางเกมก็ได้มีการปล่อย patch อัปเดตมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าได้มีการอัปเดตแก้ไขไอ้โหมดเนื้อเรื่องตรงนี้หรือเปล่า แต่ผมได้เข้าไปทำการเล่นเนื้อเรื่องต่อแล้วมันก็ไม่ค้างแล้วนะ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ติดบั๊กในการเคลียร์โหมดเนื้อเรื่องไม่ได้แล้ว แต่ก็จะมีบางคนที่ไม่ได้ติดบั๊กแบบเดียวกันกับผมเขาจะไปติดบั๊กตรงที่หาโหมดใหม่ไม่เจอก็คือโหมดในการบุกตะลุยตรงนี้นะเขาไม่มีให้สามารถเข้าไปเล่นได้แบบนี้นะครับก็คือจะเป็นโหมดตีบอสอันนี้แล้วก็โหมดในการเคลียร์ตรงนี้ 3 อัน ซึ่งก็จะไม่เจอไอ้โหมดตรงนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าได้รับการอัปเดตแก้ไขไปแล้วหรือยังสำหรับในส่วนของตรงนี้ ส่วนอีกบั๊กหนึ่งเนี่ยที่เห็นบ่อยมากๆในช่วงนี้ก็จะเป็นบั๊กที่หลายๆ คนเนี่ยเข้าเกมไม่ได้อัปเดตเกมไม่เสร็จสักทีนะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าทางเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนการโหลดการเข้าเกมแบบใหม่ให้เหมือนกับทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ที่จะมีการตรวจสอบทรัพยากรแบบนี้ก่อนนะครับแล้วถึงจะทำการเข้าเกมได้ ซึ่งก็มีบางคนที่ทำการตรวจสอบทรัพยากรเสร็จแล้วแล้วก็ต้องโหลดใหม่พอโหลดใหม่ก็เข้าไม่ได้ก็ต้องมาตรวจสอบใหม่วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะก็ไม่รู้ว่าไอ้บั๊กตรงนี้เนี่ยคนที่เป็นอยู่ได้รับการอัปเดตแก้ไขแล้วหรือยังเพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้ติดที่บั๊กตรงนี้นะนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบกันนั่นก็คือชอบมีบั๊กหลังจากการอัปเดตนั่นเองนะแต่ว่าในซีซั่นที่ผ่านๆมาเนี่ยบั๊กมันค่อนข้างเล็กน้อยครับก็เลยมองผ่านได้แต่ว่าในซีซั่น7มันเป็นบั๊กที่ค่อนข้างมีผลต่อการเล่นก็เลยทำให้ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยไม่พอใจในส่วนของบั๊กตรงนี้นี่เองนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ได้รับการอัปเดตแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้เรื่องบั๊กติดด่านส่วนเรื่องบั๊กเข้าเกมไม่ได้อะไรพวกนี้เนี่ยเอาเป็นว่าถ้าได้รับการอัปเดตแก้ไขแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเราไปดูกันที่เรื่องที่2ที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบกันต่อเลยละกันสำหรับในเรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตู้กาชาตู้ซีซั่นที่ทำไมทางเกมเนี่ยถึงไม่ยอมแยกตัวละครซีซั่นเนี่ยแยกออกมาเป็นตู้ของแต่ละตัวไปให้มันเหมือนกับทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวอร์ Japan มาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับเวลาเซิร์ฟเวอร์ Japan มีการขึ้นซีซั่นใหม่เนี่ยเวลาก็มีตู้ตัวละครซีซั่นเข้ามาเขาจะทำการแยกเป็นตู้ๆให้เลยนั่นเองนะข้อดีก็คือเวลาที่เราเนี่ยต้องการตัวละครตัวไหนแล้วก็สามารถสุ่มหาจากตู้นั้นได้เลยนะเวลาที่มันออกตรง rate เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปลุ้นเหมือนกับทางเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราตอนนี้ อย่างเช่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยผมต้องการได้รับตัวละครอย่างมิโมซ่านะครับถ้าผมทำการสุ่มตู้นี้ไปแล้วมันออกตรง rate ไม่หลุด rate เนี่ยผมก็ต้องมาลุ้นกับของทองอีก 4 อย่างที่มันจะออกมานะ นั่นก็คือตัวละครอย่างวิลเลียมแวนเจนนะครับแล้วก็การ์ดของวิลเลียมแวนเจนในซีซั่นที่ 7 แล้วก็ตัวละครอย่างมิโมซ่าแล้วก็การ์ดของมิโมซ่าซึ่งเราต้องลุ้นนะครับผมว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่า และถ้าไปถึงช่วงการันตีเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับผมว่า 4 อย่างนี้เนี่ยมันจะออกเป็นตัวละครมิโมซ่าให้เราหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้ทางเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราทำการแก้เป็นให้เหมือนเซิร์ฟเวอร์ Japan ที่มีการแยกตู้นะ เพราะถ้ามีการแยกตู้ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถเก็บดาวหรือว่าสุ่มหาเพื่อเก็บดาวตัวละครที่เราต้องการในซีซั่นนั้นๆได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆเนี่ยผมก็มองว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยค่อนข้างใจดีกว่าทางเซิร์ฟเวอร์ Japan พอสมควรนะครับ เพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเวลาที่มีซีซั่นใหม่ๆมาเราก็สามารถเลือกกุญแจในการเลือกตัวละครตัวนั้น ได้โดยการทำ quest แบบไม่กี่ quest เราก็ได้รับตัวละครมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ไม่มีนั่นเองนะครับ เพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ถ้าสมมติว่าเราต้องการได้รับตัวละครในซีซั่นนั้นๆเนี่ยการทำ quest ของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan มันจะยากกว่า quest ของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราพอสมควรเลยนะ ดูจากหน้าตา quest ที่ผมต้องทำเพื่อให้ได้รับตัวละครโนเอลชุดนักเรียนสิครับผมว่าเราต้องทำเยอะขนาดไหนถึงจะได้ตัวละครตัวนี้มา เพราะงั้นผมก็เลยมองว่ามันก็มีทั้งได้ทั้งเสียข้อที่เราได้มาก็คือเป็นการได้รับตัวละครซีซั่นในการทำ quest แบบง่ายดายนะ ส่วนข้อเสียก็คือตู้ตัวละครซีซั่นมันรวมกันเท่านั้นเองนะครับผมส่วนข้อดีของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็คือตัวละครซีซั่นเนี่ยเวลาที่ตัวละครใหม่ๆเข้ามามันก็จะมีตู้แยกมานะ ส่วนข้อเสียก็จะเป็นการใช้กุญแจในการทำ quest เนี่ยมันใช้เวลานานกว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยและก็ quest เนี่ยยากกว่าทางเซิร์ฟเวอร์ไทยพอสมควรเลย ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมว่าชอบแบบเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือว่าแบบเซิร์ฟเวอร์ Japan นะ แบบเซิร์ฟเวอร์ไทยได้รับตัวละครซีซั่นง่ายๆนะครับจากการทำ quest ไม่กี่ quest แต่ว่าตู้ซีซั่นเนี่ยมันรวมกัน ส่วนทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยตู้ซีซั่นมันแยกกัน แต่ว่าการทำ quest เพื่อได้รับตัวละครซีซั่นเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานกว่ากันพอสมควร ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมอยากรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยคิดเห็นยังไง แล้วก็ชอบแบบของเซิร์ฟเวอร์ไหนมากกว่ากัน ไปในส่วนของเรื่องที่ 3 กันดีกว่า เรื่องนี้เนี่ยก็มีมาตั้งแต่เกมเปิดแล้วนะ มันจะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่ากิจกรรมออนไลน์อันนี้นี่เองนะครับก็กิจกรรมออนไลน์อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราทำการออนไลน์ครบตามระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลกลับมา ซึ่งของทางเกม Black Clover เนี่ยก็ต้องทำการออนไลน์ครบ 90 นาทีนะครับเราก็จะได้รับ 50 เพชรกลับมา ซึ่งถ้าใครที่เล่นบนโปรแกรมจำลองเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเราสามารถพับจอแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้แบบสบายๆแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เล่นเกมมือถือก็ต้องเล่นผ่านมือถือกันอยู่แล้ว ซึ่งการที่เราจะทำการออนไลน์มันครบ 90 นาทีเนี่ยมันก็ตีเป็น 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะ เราต้องทำการเปิดมือถือไว้อย่างนั้นนะครับและถ้ามือถือของใครเนี่ยมันแรงไม่พอนะครับผมรับรองว่าเครื่องร้อนมากๆอย่างแน่นอน ตรงนี้ก็มีหลายคนที่ไม่ชอบกันนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมออนไลน์ตรงนี้ แต่ว่าทางเกมก็ไม่ได้บังคับนะครับผมว่าเราต้องทำการออนไลน์เพื่อรับของรางวัล แต่ถ้าเราไม่ทำการออนไลน์เพื่อรับของรางวัลเนี่ยเราก็จะไม่ได้สามารถรับเพชรต่อวันที่ 50 เพชรได้ ซึ่งมันก็จะเสียเปรียบผู้เล่นอื่นๆนะ เพราะงั้นหลายๆ คนก็เลยอยากให้ทางเกมเนี่ยปรับลดนะครับผมระยะเวลาการออนไลน์เนี่ยลงมาสักหน่อยแล้วกันนะ อย่างน้อยก็ลดลงมาอีก 30 นาที ให้เป็น 1 ชั่วโมงเหมือนทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยก็มีกิจกรรมในการออนไลน์รับของเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะ เราก็สามารถรับ 50 เพชรมาได้แล้ว แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยต้องเพิ่มอีก 30 นาทีนะครับถึงจะได้รับ 50 เพชรตรงนี้ เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ช่วยทำการปรับลดเวลาสักหน่อยละกันส่วนตัวผมก็ไม่ได้เดือดร้อนกับกิจกรรมในการออนไลน์นี้สักเท่าไหร่ แต่ก็เห็นใจหลายคนที่ไม่ได้เล่นผ่านโปรแกรมจำลองแล้วก็ต้อง on มือถือไว้ถึง 1 ชั่วโมง 30 นาทีในการได้รับเพชรตรงนี้นะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยลดลงมาเหลือสัก 60 นาทีละกันนะครับทางเกมถ้าใจดีนะ มาในส่วนเรื่องสุดท้ายกันนั่นก็คือทางเกมเนี่ยไม่คิดจะเพิ่มคอนเทนต์ end game ใหม่ๆเข้ามาแล้วเหรอ ก็ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาที่เข้าเกม Black Clover M มา ก็จะทำการเข้ามาโฟกัสเคลียร์ quest รายวัน ถ้ามีกิจกรรมในการตีบอสกิลก็จะเข้าไปตีนะครับผมและคอยออกเกมนะ ซึ่งมันก็บ่งบอกได้เลยนะครับผมว่าตอนนี้เกมมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วนอกจาก quest รายวัน แล้วก็กิจกรรมซ้ำๆเดิมๆในการวนไปวนมาแบบนี้ ก็เลยทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยค่อยๆเบื่อเกมนี้แล้วก็ถามหาว่าเมื่อไหร่เกมเนี่ยจะมีการเพิ่มคอนเทนต์ end game ใหม่ๆเข้ามาสักทีเพราะถ้าเรายังจำกันได้ตอนที่เกม Black Clover M เนี่ยเปิดใหม่หรือว่าเปิดแรกๆเนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ end game อย่างโหมดหอคอยร้อยชั้นให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยหลังจากการเคลียร์ quest รายวันเสร็จแล้วก็ต้องมาทำการปั้นทีมนะครับผมในการเคลียร์ไอหอคอยอันนี้ผ่านให้ครบ100ชั้น เพื่อที่จะได้รับของรางวัลต่างๆ เข้ามามากมาย แต่ว่าหลังๆเกมมันเนี่ยไม่ค่อยมีคอนเทนต์แบบนี้มาแล้วนะครับก็คอนเทนต์ล่าสุดก็รู้สึกว่าจะเป็นในโหมดหอคอย 5 ชั้นนะ ซึ่งก็ไม่ได้มาทุกซีซั่นด้วย ก็เลยจะทำให้ซีซั่นนี้เนี่ยมันก็เลยไม่มีอะไรเราทำแล้วนั่นเองนะ หลังจากที่เราเนี่ยทำการเคลียร์ quest รายวันเสร็จก็ต้องออกเกมไป จะแตกต่างจากตอนแรกๆที่หลังจากเราเคลียร์ quest เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมุ่งหน้าไปทำการปั้นตัวละครใหม่ๆ เพื่อทำการมาจบหอคอยให้ได้นั่นเองนะ ก็ในความคิดของผมนะครับ ถ้าเกมต้องการที่จะเพิ่มคอนเทนต์ end game ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องไปสร้างโหมดใหม่มาก็ได้ แค่เพียงทำการเพิ่มชั้นจาก100ชั้นมาเป็น 120 ชั้น 130 ชั้น และก็เพิ่มความยากไปเรื่อยๆ แบบนี้ ผมคิดว่ามันจะช่วยทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีแรงจูงใจหรือว่าต้องการเข้ามาเล่นเกมนี้ให้มันต่อเนื่องยาวนานมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ปกติเข้ามาเคลียร์ quest รายวันแล้วก็ออกนั่นเองนะครับช่วยเพิ่มคอนเทนต์ end game ใหม่ๆเข้ามาสักทีนะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผมอยากให้ทางเกมเพิ่มเข้ามามากๆเลย นี่ก็จะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบกันในเกม Black Clover M ในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานั่นเองนะ ก็ถ้าทางเกมเนี่ยสามารถทำการแก้ไขได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะจบคลิปไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆ คนช่วงนี้ถามผมมากันบ่อยมากมายเหลือเกินว่า พี่ๆไอเมล็ดพรสวรรค์โจมตีในตำนานป้องกันในตำนานแล้วก็สนับสนุนในตำนานเนี่ยมันมีเอาไว้ทำอะไร เพราะเวลาที่เราเนี่ยจะทำการปลดล็อกช่องพรสวรรค์แต่ละช่องเนี่ยมันก็จะใช้เพียงแค่อันสีเขียวแล้วก็อันสีทองเท่านั้น ซึ่งอันสีม่วงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในส่วนตรงนี้เลยนะครับ เพราะงั้นทางเกมทำมาเพื่ออะไรสำหรับไอ้รางวัลตรงนี้ เพื่อที่จะตอบคำถามนี้เนี่ยเราก็ต้องมากันที่เซิร์ฟเวอร์ Japan เพราะไอ้ระบบตรงนี้เซิร์ฟเวอร์ Japan ได้ทำการอัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อย การที่เราจะทำการใช้ไอ้เม็ดม่วงๆตรงนั้นได้เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องมี rune ที่เป็นขั้นเรือนแสงแบบนี้นะ ซึ่งไอ้ rune ที่เป็นขั้นเรือนแสงตรงนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ออฟข้างล่างแบบนี้ที่มันบอกมาด้วยนั่นเองนะครับหรือว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan เราก็สามารถทำการประสานขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้นะ และพอเรามีไอ้ rune เรือนแสงอันนี้แล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถใช้ไอ้เม็ดเมื่อกี้นะครับผมไอ้เม็ดในตำนานเมื่อกี้นะทำการมาเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับไอ้เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนให้ไอ้สองช่องที่มันไม่ได้อยู่ใกล้กันตอนแรกเนี่ยมาอยู่ใกล้กันได้ ก็ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการให้ไอ้ช่องพลังโจมตีอันนี้กับช่องพลังโจมตีเวทเนี่ยมันมาอยู่ใกล้กันนะครับผมก็เพียงแค่ใช้เม็ดสีม่วงอันนั้นเนี่ยทำการสับเปลี่ยนนะครับผมไอ้ช่องพลังเวทกับไอ้ช่องเพิ่มอัตรา critical เนี่ยสลับกันนั่นเองนะครับก็จะทำให้ผมสามารถมีทั้งพลังโจมตีและก็พลังโจมตีเวทติดกันได้ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของไอหินในตำนานอันนั้นนั่นเองนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ